พุทธานังชีวิตัสนาสกาเกนะจิอันตรายโยกาตุงตถาเมโหตุอติตังเสพุทธัสสะภควโตอัปปติหตายานังอนาคตังเสพุทธัสสะภควโตอัปปติหตายานังปัจจุปันนังเสพุทธัสสะภควโตอัปปติหตายานังอิเมหิติหิธเมหิสมนาคตัสสะพุทธัสสะภควโตสัพพังกายกัมมังญาณปุพังขมังญาณนุปริวตังสัพพังวจีกัมมังญาณปุพังขมังญาณนุปริวตังสัพพังมโนกัมมังญาณปุพังขมังญาณนุปริวตังอิเมหิชหิธเมหิสมนาคตาสะพุทธัสสะภควโตนาทิฉันทาสหานีนาทิธรรมเทศนายหานีนาทิวิริยสหานีนาทิวิปัสสนายหานีนาทิสมาธิทาสหานีนาทิวิมุตติยาหานีอิเมหิทวาทาสหิธเมหิสมนาคตาสะพุทธัสสะภควโตนาทิทวานาทิรวานาทิอภูตังนาทิเวคายิตาตังนาทิพยาวตมโนนาทิอปติสังขารุเปคาอิเมหิอัทารสหิธเมหิสมนาคตาสะพุทธัสสะภควโตนะโมสตันนังสัมมาสัมพุทธานังนาทิตถาคตาสะกายทุจริตังนาทิตถาคตาสะวจีทุจริตังนาทิตถาคตาสะมโนทุจริตังนาทิอติตังเสพุทธัสสะภควโตปฏิหตายานังนาทิอนาคตังเสพุทธัสสะภควโตปฏิหตายานังนาทิปัจจุปันนังเสพุทธัสสะภควโตปฏิหตายานังนาทิสัพพังกายกัมมังญาณานุปุพังขมังญาณังนานุปริวตังนาทิสัพพังวจีกัมมังญาณานุปุพังขมังญาณังนานุปริวตังนาทิสัพพังมโนกัมมังญาณานุปุพังขมังญาณังนานุปริวตังอิมังธารณังอมิตังอสมังสัพพสตานังตนังเลนังสังสารพยพีตานังอคังมหาเตชังอิมังอนันทธารณปริตังทาเรหิวเรหิปริปุชาหิตัสสะกายเยวิสังนกเมยะอุทเกนะละเคยะอคีนาทเฮยานานาพยวิโกนะเอกหารโกนะทวิหารโกนะติหารโกนะจตุหารโกนะอุมตะกังนะมุระหกังมนุเสหิอมนุเสหินะหิงสกาตังธารณังปริตังยถากตเมชาโลมหาชาโลชาลิเตมหาชาลิเตปุเคมหาปุเคสัมปัตเตมหาสัมปัตเตภูตังคมหิตมังคลังอิเมโคปนานันทธารณปริตังสัตตังสเตหิสัมมาสัมพุทธโกติหิภาสิตังวัตเตอวเตคันทเวอคันทเวโนเมอโนเมเสเวอเสเวกายเยอกายเยธารเนอธารเนอิลลิมิลลิติลลิอติลลิโยรุเคมหาโยรุเคภูตังคมหิตมังคลังอิเมโคปนานันทธารณปริตังนวนวุติยาสัมมาสัมพุทธโกติหิภาสิตังทิฏฐิลาทันทิลามันติราโรคิราคารราทุปิลาเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมโหตุสัพพทา